เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูรถไอ้คลิกร้อยยี่สิบห้านะครับ ที่มันสตาร์ทไม่ติดนะครับผมสตาร์ทติดแต่ว่าติดไม่ค่อยได้อะไรนะ แล้วก็มาเช็คโค้ดอะไรก็ไม่ค่อยไม่มีโค้ดนะ ความติ๊กทำงานอยู่นะ แต่ว่าเบาๆ เวลาสตาร์ท นะ
เป็นอย่างนี้
นะ ไม่ติดนะครับ นี่นะ ปั๊มติ๊กนี่ไหม้เชียว นะครับ โอเค เดี๋ยวมาสรุปให้ทีเดียวนะครับผมตัวนี้นะ
นี่มีรถพังเลยบ่ คนหลายบ่
สวัสดีครับผมสวัสดีกันตอนเช้านะครับ วันนี้ก็มา ถ่ายงานนิดนึงนะครับ ถ่ายงานให้ดูนะ ตอนนี้ทำเสร็จแล้วนะครับสำหรับรถ ไอ้ Honda Click ร้อยยี่สิบห้า สีฟ้านะ เสร็จแล้วเดี๋ยวพาดูเลยนะครับ นี่นะคันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อาการสตาร์ทติดยากก็จะมีอยู่ หลายปัจจัยนะครับ แล้วก็สตาร์ทติดก็เร่งไม่ได้ เร่งไม่ขึ้น เร่งไม่ไปนะครับ สตาร์ทสตาร์ทเสร็จปุ๊บปล่อยคันเร่งไม่ได้ดับทันทีนะครับผม เนี่ย อาการก็จะมีอยู่ อันดับแรกเลยเบื้องต้นก็จะเช็ค มอเตอร์ปั๊มติ๊กก่อนนะคันนี้นะคันนี้เลย มอเตอร์ปั๊มติ๊กที่มีอาการมาเนี่ย ก็จะมีมอเตอร์ปั๊มติ๊ก แล้วก็หัวเทียนนะครับหัวเทียนเสร็จ หัวเทียนยังเร่งไม่ได้อีก ก็ไล่มา หัวฉีดนะครับ มันเริ่มมีกำลังแล้วไอ้ตัวเนี้ยแรงดันของเดิมมันตัวเนี้ยเหลืออยู่หนึ่งเหลืออยู่หนึ่งบาร์นะครับแล้วก็ผมก็เปลี่ยนมอเตอร์ใหม่เป็นสามบาร์นะครับมันได้สามบาร์เหมือนเดิมนี่หนึ่งบาร์นะครับตัวนี้สตาร์ทไม่ได้นะครับแล้วก็ ยาง O-ring เนี่ย O-ring ตรงถังเนี่ยก็ขาด ยาง O-ring ตรงถังก็ขาดนะครับแล้วก็ ไอหัวฉีดก็ตัน นะครับผมหัวฉีดก็ตัน แล้วก็หัวเทียนก็เปลี่ยนใหม่เฉยๆนะครับ ก็เห็นมันเก่าก็เราก็เปลี่ยนนะครับ แล้วก็ MAP sensor ก็เสีย นี่เสียนะ ก็เปลี่ยนออก นะครับ แต่ว่าอาการมัน ก็ยัง ไม่ดีขึ้นนะครับไม่แน่ใจนะครับไม่แน่ใจว่ามัน เป็น อะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับเราก็ไม่แน่ใจแล้วก็ เลยรื้อเสื้อฝาออกมาดูนะครับผม ก็จะ มาเจอไม้ไอติมมันก็จะหัก หัก มันจะไหม้แล้วก็หัก ดำๆแบบนี้เลยนะครับผม หนึ่งอันครับเครื่องร้อนมากนะครับเครื่องอันนี้ร้อนมากแล้วก็ เนี่ยเป็นงานที่เคยทำมาแล้วด้วยเนี่ย ทากาวมาเต็มเลยนะ แล้วก็เนี่ย เนี่ยลูกสูบแหวนก็ไม่ใช่ของแท้นะเป็นงานเทียบนะ ตัวนี้เป็นงานเทียบนะครับ ไม่ใช่ลูกแท้นะ แล้วก็ไอเนี่ย ใบวาล์วมันใบมันคดนะครับ เนี่ย ก้านก้านปกติแหละแต่ใบใบมันคด วาล์วรั่วนะครับผม หลายปัจจัยเลยนะแล้วก็เนี่ย ประเก็นด้านหลังเนี่ย เขาทำมาแล้วแล้วก็เขาทากาวมาแน่นเลย นะ เนี่ยผมก็รื้อออกมาใหม่แล้วก็ทำชุดใหม่ลงไปเลยนะ เนี่ยดูดูกาวให้ดูกาว นี่นะ กาวล้วนๆใส่กาวเยอะ แต่ว่าถ้าที่ที่ผมทำอยู่ผมไม่ได้ใส่กาวนะครับคือจะใส่เป็นประเก็นแท้ ให้เลยแล้วก็ไม่ต้องทากาวนะครับเพื่อตาน้ำจะได้ไม่อุดไม่ตันแบบนี้นะครับผม แล้วก็มาที่ฝาหม้อน้ำ ฝาหม้อน้ำเนี่ย ฝาหม้อน้ำตัวเนี้ยโอลิง ไม่มีสักเส้นเลยนะครับผมโอลิงสามเส้นเนี่ยหายหมดเลยนะผมก็หาโอลิงใส่ให้นะสามเส้น นะครับ ฝาหม้อน้ำไม่มีโอลิงสักเส้นเลยนะครับแล้วก็ ชุดสายไฟนี่เช็คหมดแล้วนะครับในเครื่องเนี่ยสายไฟไม่ขาดสักเส้นนะครับแต่ว่าเครื่องก็มีอาการแบบรวนๆนิดหน่อยนะรวนๆแค่ ตอนสตาร์ทแรกๆนะครับมันจะ อ่าเร่ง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 นิดหน่อยประมาณ ประมาณนึงแล้วก็ลงลงปกตินะครับ นะแล้วก็ดูรู้สึกว่าลิ้นเร่งจะ อ่า แบบปีกผีเสื้อน่าจะมีรวมบ้างแล้วนะครับเพราะว่ารอบมันจะสูงปกติกว่าปกติ เนี่ย เห็นนะ ซิน แล้วให้ดูซีลวาล์ว เนี่ยซีลวาล์ว ซีลวาล์วนี่แข็ง แบบนี้เลยนะครับ เนี่ยแข็งโป๊กเลยนะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพามาดู อ่าเดี๋ยวพาสตาร์ทพาสตาร์ทดูเลยนะตอนเนี้ย สตาร์ทได้แล้ว อ่า กำเบรกไว้ นะรอบมันก็จะเร่งอยู่ประมาณ ประมาณหนึ่งในห้าเดี๋ยวเราดูเรื่อยๆนะ หนึ่งรอบ ลงมาศูนย์แล้วนะครับ แล้วมันจะเร่งอีกหน่อยนึง นะเนี่ยมันคือมันลวน แล้วมันก็ลงนะครับมันก็จะลวน มันจะเร่งอยู่ประมาณ สองครั้งนี่แหละ เราก็จะลงนะครับ นะลงแล้วนะครับผมเนี่ยเหลือศูนย์แล้ว เนี่ย เครื่องเร่งได้นะครับแล้วก็ ชุดล้อหลังเนี่ย ชุดข้างก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับชุดข้างก็เปลี่ยน อ่าลูกปืน ลูกปืน ลูกปืนไอ ชุดล้อสายพานหลังตัวชุดคลัตช์นะลูกปืนสองอันแล้วก็ ซีลชุดล้อสายพานหลังอีกสองอันนะครับ อันนี้เพื่อให้มัน ไม่เสียงดังแล้วก็จระบีไม่รั่วออกมานะครับชุดข้างก็เช็คให้หมดแล้วนะ เนี่ยเรียบร้อยนะครับ บิดติดมือ นะครับผม นี่เอามาให้ดู นะอุปกรณ์นี้เอามาให้ดูคือของเก่านะครับ คว้านมาแล้วแต่ว่า ลูกค้าเคยไปทำมาแล้วแต่ว่าอ่าได้เป็นไม่ไม่ใช่ของแท้นะแต่ว่ามันก็ถามว่ามันมีปัญหาจากตรงนี้ไหมก็ ตรงนี้ไม่มีปัญหานะตรงนี้เสื้อลูกแหวนอาจจะไม่มีปัญหา ไม่มีปัญหาอะไรแต่ว่าอาจจะมีปัญหาที่ใบวาล์วนะครับผม ใบวาล์วมัน ใบวาล์วมันคด นะใบวาล์วไอเสียมันคดหนึ่งอันนะครับ ผมก็เปลี่ยนออกแล้วก็ใส่ของใหม่เข้าไปนะครับนี่ตามนี้เลย ดูนะเครื่องสภาพเครื่องเขามันเละมากเลยนะ มีแต่น้ำมัน น้ำมันเต็มเครื่องเลยแหละ นะเครื่องจะมีอาการแบบคล้ายๆสะดุด เหมือนกล่องรวนอะนะครับ แล้วก็สายไฟนี่ผมเช็คเช็คทุกจุดแล้วนะไม่มีรั่วไม่ไม่มีขาดไม่มีอะไรแน่นอนนะครับแล้วก็ไอ้ ตามปลั๊กเนี่ย ตามปลั๊กตามปลั๊กที่อยู่แถวเนี่ยผมก็ ใช้น้ำมัน หยอดทุกปลั๊กนะครับผม ตั้งแต่กล่องลงมาเลยแต่ปลั๊กกุญแจแล้วกล่องแล้วก็ปลั๊กต่อร่วมต่างๆนะครับแล้วก็เช็คสายกาวสายกาวก็จะมีตรงนี้ สายกาวก็ ขันใหม่ให้มันแน่นนะครับสายกาวก็อยู่ตรงนี้ แล้วก็ ไอเช็คไอ สายไฟอยู่หลังลิ้นเร่งเนี่ย ปาดออกดูนะ ก็ไม่ไม่มีอะไรขาดนะครับผมก็ปกติดีนะ เนี่ยรถก็ปกตินะครับแต่ว่ากล่องน่าจะมีปัญหานิดหน่อยนะครับแต่ว่าวิ่งได้นะ เห็นนะตอนมาอาการหนักมากอะ สตาร์ทไม่ได้เบาไม่ได้ นี่ปกตินะครับ เร่งได้ เร่งได้แล้วก็ปล่อยปล่อยมือได้นี่นะปล่อยมือได้ไม่ต้อง ไอ้นั่นเลยนะครับผม รอบก็จะอยู่ประมาณนี้ รอบก็จะอยู่สูงกว่า ของเดิมนิดหน่อยปรับลงไม่ได้ปรับลงสุดก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เหมือนอยู่เหมือนอยู่ที่ไอเรือนลิ้นเร่งมันมีปัญหานะเรือนลิ้นเร่งอาจจะปีกผีเสื้ออาจจะรวมแล้วนะครับ มีรูใหญ่ แต่ก็ขี่ได้นะครับปกติไม่มีอะไรนะ เราไม่หมุนนะครับเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวมันจะลงเป็นศูนย์ จ้า ความเร็วอยู่ที่ศูนย์นะครับเนี่ย ความเร็วลงแล้วนะ เนี่ยนะครับผม นี่นะครับผมใครสนใจที่จะมาทำรถกับผมก็ทักถามมาได้นะครับ หรือถ้ารถพังจริงๆก็เอามาที่ร้านฝากให้ผมทำก็ได้นะ เนี่ย อันนี้เรียบร้อยนะครับทำเครื่องแล้วก็ เช็คระบบไฟนะครับแล้วก็ เช็คอุปกรณ์ หัวฉีดมอเตอร์ปั๊มติ๊กแล้วก็ไอ้ map sensor นะครับหัวเทียนนะเช็คใหม่หมดนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับผม เห็นนะ โอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณเท่านี้ถ่ายให้ดูประมาณเท่านี้นะครับเพราะว่าช่วง เพราะว่าช่วงเพราะว่าช่วงที่ผม ทำอยู่ผมไม่มีเวลา ถ่ายนะครับผม รถก็เป็นทรานส์ฟอร์เมอร์คล้ายๆว่ารถใช้อย่างเดียวอ่ะนี่นะ นี่ก็เป็นคราบน้ำมัน คราบน้ำมันของเดิมที่ เจ้าของรถเขาใช้มานะมันก็จะกระเด็นออกฝาสูบ มันก็จะกระเด็นออกฝาสูบมาที่มันรั่ว เนี่ยที่มันกั้นไม่อยู่ นะ ที่มันกั้น น้ำมันไม่อยู่แล้วมันก็ไหล ไหลออกมาตรงเนี้ยนี่ของลูกค้าเดิมนะครับผม มันจะเปียกแบบนี้ นี่รอรถอันนี้ก็รอลูกค้ามารับนะครับ นะก็ขอบคุณทุกท่านนะที่แวะเข้ามารับชมนะครับก็นิ่มๆนะบอกเลยว่านิ่มๆนี่นะ เสียงนิ่มๆแน่นอนนะครับ อ่านี่เห็นไหม ชุดคลัตช์ก็ ล้างให้ใหม่หมดนะครับข้างข้างในเนี่ยแล้วก็ ทำให้มันนิ่มอ่ะเสียงเงียบเลยนะครับผม รถใหม่ รอบหนึ่ง ลองสตาร์ทใหม่ อ่าได้รูปใหม่ นะเร่งอยู่ประมาณ เนี่ย เจ็ดรอบ ความเร็วอยู่ที่นี่เลขสอง เลขหนึ่งเดี๋ยวก็ลงนะครับผม ล้อหลังมันหมุนนะล้อหลังมันหมุนหน่อยหนึ่งอ่า เนี่ยนะอาการนี้น่าจะเกิดจากอ่าเรือนลิ้นเร่งตัว เรือนลิ้นเร่งตัวเนี่ยตัวเนี้ยตัวเนี้ย นะ อ่าเรือนลิ้นเร่งตัวนี้นะครับอาจจะเสีย นะอาจจะไม่ค่อยดีแล้วเพราะว่าใช้งานหนักมากรู้สึกว่ารถเป็นทรานส์ฟอร์เมอร์มากแล้วก็คล้ายๆว่ารถ อ่าโดนยำโดนอะไรมาแบบนี้นะครับผม นี่ อาการหนักทีเดียวเลย โอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณเท่านี้เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผมไปแล้วนะครับผม